ทำปลานิลทอดน้ำปลาเอาแบบทำง่ายๆทานง่ายๆทอดกรอบๆทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไปดูวิธีทำกันเลยครับ เรามาเริ่มที่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนครับรากผักชีตำให้ละเอียด ถ้าใครไม่ใช้วิธีตำก็ใช้ปั่นก็ได้นะครับ กระเทียมแล้วก็พริกสดผมใช้เป็นพริกจินดากับพริกขี้หนูนะครับ หยอดน้ำมะนาวไปนิดนึงครับพริกขี้หนูเราจะได้ไม่ดำ ไม่ต้องละเอียดมากครับใส่น้ำปลาน้ำมะนาวเวลาเราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยครับขั้นเริ่มต้นน้ำปลากับน้ำมะนาวให้เราใส่เท่ากันครับถ้าน้ำปลา3ช้อนก็น้ำมะนาว3ช้อนน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวก็จะครึ่งหนึ่งก็ใช้สากคนแบบนี้ครับ จนน้ำตาลปี๊บละลาย เสร็จแล้วก็ชิมรสให้ได้ตามชอบเคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือกระเทียมดองครับเราจะเอาเฉพาะเนื้อครับเฉพาะกลีบกระเทียมแกะออกมาครับอันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมโทนนะครับก็ไม่ต้องแกะอะไรกระเทียมโทนดองนะครับ เราก็มาสับแล้วก็ใส่โรยลงไปครับ นี่นะครับเพิ่มความนัวความอร่อยใครจะใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับน้ำกระเทียมดองนะครับปิดท้ายที่ก้านผักชี ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับปลานิลนี่ผมจะหั่นแล่เป็นชิ้นแบบนี้นะครับเอาก้างออก เป็นชิ้นเล็กๆครับชิ้นไม่ใหญ่มากไม่หนาไม่บาง วันนี้ไม่ได้แล่หนังออก ก่อนจะทอดเราก็จะหมักก่อนเล็กน้อยใส่พริกไทยครับนิดหน่อยผงปรุงรส น้ำปลาครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้า เบาๆมือหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมทอดกันเลย วิธีทอดปลาไม่ให้ติดกระทะก็คือให้เราวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะครับให้ร้อนจัดควันขึ้นเลยก่อนที่เราจะใส่น้ำมันพอมีควันขึ้นแบบนี้ก็ใส่น้ำมันได้ ให้เราใช้ไฟกลางในการทอดใช้มืองางดูพอรู้สึกว่าร้อนๆมืออุ่นๆมือเราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปในน้ำมันนะครับ นี่ครับประมาณสัก2ช้อนเนื้อปลาของเราจะได้ไม่ติดกันน้ำมันนี่เราทอดเสร็จแล้วเรานำกลับมาใช้ได้นะครับเวลาเราวางไว้มันก็นอนก้นวิธีนี้ไม่ต้องนำปลาไปคลุกแป้งให้เสียเวลาครับ แป้งก็จะเคลือบเนื้อปลาบางๆครับทำให้ปลาสีสวยด้วยเสร็จแล้วก็ใส่ปลาเราลงไปเลย เนี่ยครับขยับมันนิดหน่อย แค่นี้พอแล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวไฟกลางๆนะครับอย่าอ่อนมากอย่าแรงมากเมนูกับข้าวเมนูกับแกล้มแบบง่ายๆครับ เนี่ยนะครับพอปลามันเริ่มเซ็ตตัวเนี่ยครับแค่เราตะแคงกระทะแบบนี้ครับมันก็หลุดออกแล้วครับมันก็จะไม่ติดกระทะนะครับไม่ต้องใช้ตะหลิวไปแซะไปอะไรมันเลยครับปลาเป็นชิ้นเราก็ทำได้นะครับปลาไม่ได้แล่ออกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับปลาทั้งก้างนะครับ ปลาบั้งหั่นเป็นท่อนก็สามารถทำได้ปลาเป็นตัวก็ใช้สูตรนี้ได้ครับบางทีถ้าเรานำไปคลุกแป้งเนี่ยแป้งจะหนานะครับบางคนก็ไม่ชอบกลิ่นหอมน้ำปลานี่มันโชยแตะจมูกเลยนะครับ ส่วนชิ้นปลาที่ว่ามันติดกันบ้างนะครับเราใช้วิธีแบบกดตะหลิวลงในก้นกระทะเนี่ยครับแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ครับ มันจะหลุดออกจากกันนะครับปลาก็จะได้ไม่เละนะครับ สำหรับปลาบางคนอาจจะชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับก็เอาแค่พอเหลือง บางคนก็ชอบกรอบเลยกรอบเลยก็อร่อยไปอีกแบบครับ เวลาเราหมักน้ำปลาลงไปในเนื้อปลาเนี่ยครับสีมันจะไม่สวยเท่ากับว่าเราไม่ได้หมักนะครับ หรือว่าเรานำไปชุบแป้งถ้าเรานำไปชุบแป้งโดยที่ไม่ได้หมักน้ำปลาเนี่ยสีมันจะสวยกว่าแต่ว่ารสชาติเนี่ยรับรองเลยครับถ้าเราหมักน้ำปลานี่ มันจะได้ความหอมช่วงที่ก่อนเราจะตักเนี่ยเราก็เร่งไฟขึ้นมานิดนึงครับเป็นกลางค่อนไปแรงนิดๆแล้วก็คอยคนอยู่ตลอด เพื่อจะไล่น้ำมันไม่ให้ปลาเราอมน้ำมันนะครับ ได้ประมาณนี้ผมก็จะตักเลย ทอดแบบกรอบๆหอมน่าทานมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ ปลานิลทอดน้ำปลาสูตรแล่ก้างออกครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทาน เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ ตัวปลาทอดนี่มีความกรอบ น้ำจิ้มนี่แซ่บจี๊ดจ๊าดมาก เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะม่วงสับ ก็เพิ่มรสชาติด้วยหอมแดงซอยครับ เมนูกับแกล้ม เมนูกับข้าว รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ทำง่ายมากๆ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดู ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ